เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุบังพวนวันนี้วันที่เท่าไหร่อะ
เปิดฉากด้วยการไล่หมา
สิบเจ็ด มีนาสองห้าหกแปด
แล้วลินไล่กันไหม
ไปไหนแล้ว
ไปแล้วกลัวน้ำไป
เลย
เอาเร็วโอ้ยมันเดินเป๋ไปเป๋มา
นี่ครับเนี่ยเป็นวันจันทร์นะฮะคนก็ไม่ค่อยเยอะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะกว่านี้เฮ้ยตัวอะไรนี่
ตัวอะไร ไม่เคยเห็น นะ Lion King ไง Lion ขาวไง เคยเห็นไหม
เสือภูเขาหรือเปล่า เก่าแก่ยิ่งนัก วัดนี้ก็ตั้งแต่สมัย พระเจ้าชัยเชษฐา
วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะมีแต่เรา ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คึกคืนอยู่นะคะวันนี้
นี่ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก
ระวังนะคะ เดินดีๆนะคะ
อืม
โอ้ very good very good เลยค่ะ พระเลยค่ะ
เก่าแก่ยิ่งนัก นี่อากาศดีนะครับ อุณหภูมิข้างนอกก็น่าจะประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ นี่ต่อไปก็เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ สระนี้ ว่ากันว่าก็เป็นสระของท่านพญานาคนะครับ ก็เห็นชื่อท่านพญามุจลินก็คงจะใช่แล้วล่ะนะ ในสมัยพระบรมราชาภิเษกพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะฮะ น้ำแห่งนี้ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของน้ำมุรธาภิเษก ของ พระเจ้าแผ่นดินเมืองไทยนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ธรรมดา พาลงมาดู ข้างล่าง ว้าวเพิ่งลงมานะครับครั้งแรก โอ้ my god โอ้ นี่ก็ ทำบุญนะครับ ห่ม ผ้าองค์พระธาตุนะครับตามกำลังศรัทธา
ถึงแล้วหนูสูงแล้ว โอ้อันนี้เขาทำเขาทำเป็นหลังคาแบบ แบบอะไรได้นี่ ตอนแรกมัน ที่ตอนแรกเป็นแบบเพิงเนาะ อืม ไปไปหยอดอ่ะ มันไม่ต้องให้หยอด อ่ะอ่ะจ้านี่
อ่าไปหยอดซิไปหยอด
ไปไปหยอด จะได้หยอดหลายที่ มันนี้ มีมาหยอดดอกไม้แล้ว หยอดดอกไม้อ่ะ
นี่ก็ พระธาตุบังพวนนะฮะ มากี่ทีกี่ทีที่นี่ก็ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับ น่ามานะร่มรื่นนะฮะ
สแกน
นี่
มีสแกนลดหย่อนภาษีด้วยเห็นไหมออมบุญ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะนำดอกไม้ธูปเทียนนะฮะเข้าไปบูชาองค์พระธาตุบังพวนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะฮะ สักการะแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับณที่แห่งนี้ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับ <laughs> ก็ต้องมีแล้วเนาะ <laughs> โอเคนะดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ ว้าว นะฮะ ก็ข้างพระอุโบสถเก่านะครับ ซึ่งพระอุโบสถเก่านี้ก็ กำแพงก็พังไปหมดแล้วนะ ดูดิ เราค่อยเข้าไปไหว้กัน โบราณสถานที่นี่นะครับไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะดูดิ เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูดูแล้วมีเสน่ห์นะฮะ เอ๊ ไปเถอะ ไปต่อกันนะครับ ก็มีพระศิวลีนะฮะให้เรา บูชากราบไหว้นะครับมี นี่เลยนะฮะบทสวดนู่นนั่นนะฮะ ยอดสาธุสาธุสาธุนะครับ นี่ก็โดยรอบนะครับ ที่นี่มีอารยธรรม <laughs> พระธาตุบังพวน ข้างบนปิดทองนะฮะ ว้าว ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในอุโบสถ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทางวัดก็ทำหลังคาครอบแบบใหม่นะฮะแบบเก่าคงไม่ได้แล้วเพราะพังไปแล้ว ก็เดี๋ยวเรามากราบไหว้บูชา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ดำนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นรูปเก่าก่อนบูรณะนะครับพระธาตุบังพวนนะฮะโอ้โหเก่ามากปัจจุบันนี้ก็บูรณะสัดสวยเลยนะครับ ว้าว
ตี
จุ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 จ
เอาเอาอีกรอบนึง
ุ
เอาโอเลยนะแรงเลยนะ
เอาแล้วนะจุจุจุ
หนึ่งสองสาม มุย
เออเว้ย
เอาอีกมุยอีกมุย
อ่า
อุ่มเม่งมา
ตีให้ดังเหมือนร้องเลยเร็ว
เม่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ่มเม่งอีกแล้ว เอามาเก็บเก็บมาเดลินทำท่าแบบป้าสิ
ไม่ไม่ดู ดูไม่
เออ
อ่าเป็นไงรีวิวซิ
ค่ะเป็นวัดที่มีมนต์ขลังมากเลยนะคะเป็นวัดพระธาตุที่เก่าแก่มากจริงๆค่ะตอนนี้วัดเขาก็มีการแบบปรับปรุงบูรณะเยอะมากเลยนะคะเป็นวัดที่แบบน่าเที่ยวค่ะ
อืม
แต่วันนี้มันดูไม่มีคนเพราะว่าเป็นวันจันทร์นะคะทุกคนแต่เสาร์อาทิตย์นี่คับคั่งมากเลย
โอเค นี่อะไรนี่ข้าวผัดกุนเชียง ตอนนี้ตำเส้น เส้นอะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ มา ส้มตำอะไรสักอย่างเนี่ยอร่อยดีนะ ไปเลย
นี่กล้องของ
<laughs>
นี่อะไรนี่
นี่อะไรเนี่ย กล้องมั้งกล้องสองทางไกลป่ะ มาเร็ว เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่ที่บ้านก็มี
มาใหม่ลูก
ใช่
แม่ของเราจะเป็นไม้ที่บ้านมีไหมอ่ะ ของเราจะเป็นไม้ที่บ้านมีไหมอ่ะ ของเราจะเป็นไม้
ไม่มีที่วันนี้เมื่อคืน
นี่และแล้วก็มาถึงวัดโพชัยนะวัดหลวงพ่อพระไสยนะครับ นี่มีงานเลยนี่ อ๋อ งานสงกรานต์ก็จะเอาหลวงพ่อพระไสยนะครับมาทำการส่งน้ำนะ ยอด เป็นไง มาอีกครั้ง มาไหว้พระทำบุญ นี่เลยนะครับขวามือนี้ก็ที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะฮะ มีทั้งของปีเก่าและของที่ปีใหม่นะฮะ
เปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ เมื่อก่อนนี้
นี่
โอ้ตัวนี้เป็นติด
วัตถุมงคลราคาไม่แพงนะครับที่นี่บอกเลย ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก นี่ ด้านหน้าดูสิ นี่ก็บูชาท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับหน้านี้เลย โอ้ โอเค ส่วนพระวิหารนี้ก็อ่าข้างในก็มี หลวงพ่อพระไสยข้างในนะฮะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกัน โอ้ นี่เลยนะครับ ที่นั่งอยู่ตรงกลางข้างบนสุดก็หลวงพ่อพระไสยเนี่ยแหละครับ ยอด เบาๆ
ไม่แต่เบาๆ
อืม แต่แต่ดูแต่ดูนี่
แมว
นี่เราจะเข้าไป สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้ อ่าด้านหลังของท่านท้าวเวสก็เป็นน้ำตกโอ้โห เข้าท่า นี่มาแล้วนะครับ
อ๋อโอเค
กาแฟ
แต่เนาะ
มัทฉะ ลาเต้หวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่มีจมูก เพราะว่า
นะ มะพร้าวโน่นะ
มันก็ใส่ใส่
ได้แก้วเดียว ว่าจะสั่งสองแก้วแต่ได้แก้วเดียว
เอ้ยไม่ตามได้อย่างนั้น
เออไม่ตาม
เฮ้ย
ลืมว่าเห็นไหมมีสร้อยคออยู่นะ
ไม่ไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มเลยใช่ไหม
ไม่สั่งอะไรเพิ่ม
มีแค่นี้อย่างเงี้ย
ใช่
อารมณ์ดีแล้วค่ะ
แม่แม่ตัวเราอยู่ใกล้โต๊ะนะตัว
นั่นแหละตัววาดรูป
อ่านี่นะฮะเราอยู่ที่สินโสภานะฮะ Hostel and Art Gallery นะครับ ก็ มีทั้งกาแฟแล้วก็ที่พัก มีแกลเลอรี่ ภาพวาดสวยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูแล้วกัน นะก็จะประมาณเนี้ย เดี๋ยวลองดู รอบข้างดูซิ โอเคครับ เข้าไป ดึง โอ้มีด้านหลังด้วยเหรอนี่โอ้ my god จริงๆก็ก็เคยมาแล้วนะ ทำเป็นตื่นเต้นไปกัน ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ข้างหลังนี่ บรรยากาศโอ้อย่างได้ เออ เข้าท่าเว้ย My God <laughs> จริงๆก็ไปได้นะตรงนี้ แอบเสียวอะนี่ <laughs> ทาง จะหมด หน้าไงเนี่ย โอ้พอละไม่เข้าไปดีกว่า
แพงมาก
หมื่นกว่าบาท
พูดพูดง่ายๆไอ้จักรยานเด็กแบบดารินเนี่ย
หมื่นกว่าบาท
จักรยานเด็กแบบดารินเนี่ยสองสามพันนะ ไม่ใช่ถูกๆนะ
นี่
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ว่าแม่นกแม่นกนำเข้าจาก